ว่าสะดุ้งกับห่าน สระเล็กๆเลี้ยงห่าน ฝั่งนี้ก็ขุดคลอง อ๋อครับ มีสะพานไม้ด้วย ไม้พะยูง ต้นตะไคร้ ต้นไม้นะครับปลูกตามแล้ว อันนี้ทำเป็นบันไดเดิน ฝั่งนี้เป็นนาข้าว อันนี้รู้สึกจะเป็น อ๋อแผ่นซีแพ็ค ใช้แผ่นซีแพ็คทำแล้วก็ใช้เหล็กทำเป็นโครง อ๋อก็ดีเหมือนกันไป ก็ทำเป็นซุ้มเป็นซุ้ม ตามริมน้ำ ครับนี่ก็เป็นคลอง ลมเย็นดี สวยดีนะครับทำเป็นคลอง อ๋อฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนา นี่ก็จะมี นายายคูณฝายห้วยบ่อแดงบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ไก่ไข่ บรรยากาศดีนะครับ เป็นร้านอาหารด้วย อ๋อนี่ก็จะเป็นคลองน้ำ ต่าง นี้ด้วย คลองขุดคลองไป นี่ก็เป็นทางเดิน โอ้ น่าไปทำที่สวนนะครับ ขุดเป็นคลองไปเนาะ ปลูกผักปลูกอะไร สวยดีนะครับทำเป็นซุ้มเป็นซุ้ม ก็เป็นมะนาว ปลูกมะนาวมะพร้าวนะครับริมคลอง กล้วยหอม บรรยากาศดีครับ กล้วยหอมทับทิม ทานตะวันนะครับ ปลูกไปเป็นร่องไป โตขึ้นมาน่าจะสวยนะครับเป็นมะพร้าว สวยดี บันไดนี่ก็สวย ต่อเข้ามาเลย นี่ก็ทำจากโครงเหล็ก อ๋อ ก็เลยเป็นบ้านริมน้ำไปเลย โครงเหล็ก เหล็กนิ้วนะครับ เชื่อม อ๋อ โครงราวโครงก็ทำแบบนี้ เชื่อมราวโครง เหล็กนิ้ว คานนี้ก็ใช้เหล็ก2 นิ้ว เสาก็เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้ว ด้านล่างนี่ก็เป็นเหล็ก2 นิ้วนะครับ เหล็กลมควัน แล้วก็ทาสีดำ อ๋อ ด้านล่างนี้ ใช้ถังนะครับ ถังลอย ทำให้มันลอยเนาะ ใช้ถัง เหล็ก2 นิ้วนี่หมด 1 2 3 4 5 6 6 ท่อน 1,200 เหล็กกล่องนี้ท่อนละ100 1 2 3 4 5 6 6 ท่อน โอ้ ก็ประมาณ 3,000 นะครับ ทำเนาะ ค่าวัสดุ น่าสนใจนะครับ เรือนไม้ลอยน้ำ